กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเรื่องToyToy แล้วผมเหมือนคนทอยนะครับในอย่างที่บอกกันก็คือเดือนนี้ผมจะลงของ one piece ทั้งหมดเลยเนาะ4ตัวตัวที่ติดไว้ก็คือนี่ หนวดขาวครับอาทิตย์ที่แล้วผมลงหนวดขาวตัวหนุ่มไปนะทีนี้ผมก็จะลงหนวดขาวตอนแก่โอเคตอนนี้เป็น1ใน4จักรพรรดิแล้วนะครับก็คือ Pop DX Portrait of Pirates Deluxe นะครับไอ้ DX Extra อะไรพวกนี้มันจะต่างกันที่ part ที่ให้มาในกล่องนะฮะถ้าเป็น Extra ก็จะได้ของเยอะกว่าโอเคก็มาดูรอบกล่องกัน กล่องใหญ่มาก ก็น่าจะเท่ากับตัวที่เป็นตัวหนุ่มนะครับเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูตัวนี้ก็เป็น Model Series นะครับโลโก้ One Piece อยู่นี่นะครับ MegaHouse Pop ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับเป็น preview หนวดขาว ตามนี้ด้านข้างก็เป็นเหมือนกันสองข้างครับด้านหลังสัญลักษณ์ของหนวดขาวเขา โอเค ด้านล่างมีอะไรไหมด้านล่างไม่มีอะไรด้านบนก็ไม่มีอะไร นะครับมาแกะกล่องกันจริงๆก็ แอบแกะแง้มๆดูแล้วแหละ หนวดขาวเนี่ยเขาเป็นชื่อจริงก็คือ Edward Newgate นะครับ Edward Newgate เป็น1ใน4จักรพรรดิอันนี้ด้านใน นี่นะ โอเค เป็น1ใน4จักรพรรดิที่น่าเกรงขามค่อนข้างที่สุดแล้วสำหรับผม ครับจากที่ไปนั่งแกะกล่องกันมาเมื่อกี้ part ก็คือส่วนใหญ่จะเหมือนกับของตัวหนุ่มนะครับเดี๋ยวหยิบให้ดู โอเค นี่นะครับ ตัวหนุ่มถ้า คนจำได้คือจะมีหัวสองหัวก็คือมีผมที่แบบใส่กับผ้าคลุมได้กับผมยาวนะครับแต่ว่าตอนแก่ครับ หนวดขาวเขาก็ตามล่วงเลยไปตามวัยนะครับผมหัวร้าน ก็เลยโพกหัวนะครับก็ความสูง เท่ากันเลย เท่ากับตัวนี้เลยเดี๋ยวใส่ฐานก็เหมือนกันครับรายละเอียดเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะๆ แต่ว่าที่ต่างกันก็คือสีครับ สีของ ตัวหนุ่มกับ ตัวแก่ ดูตรงกางเกงนะฮะ นี่ อันนี้จะออกครีมอ่อนๆอันนี้จะเป็นเขียวๆเลยและฐานอ่ะอันเนี้ยสีจะด้าน ตัวแก่นะครับสีจะด้าน อันนี้สีจะเงาๆหน่อย โอเคด้านหลังก็เหมือนกันครับเหมือนกันเลยก็คือเป็นลายนี้เหมือนกัน เดี๋ยวถอด ให้ดู เป็นลายเหมือนกันนะฮะโอเค ขอวางไว้แค่นี้นะโอเคครับ ปึ๊บ ก็ part ที่มีมาให้ก็คือ ผ้าคลุมเหมือนกัน นี่เป็นลายหนังข้างในเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นลายหนวดขาวเนาะนี่นะเห็นไหม ใส่เข้าไป นี่ ง้าว สิ่งที่แตกต่างกับตัวหนุ่มก็คือมันจะมีง้าวแบบที่เป็นรอย มาให้นะครับเหมือนผ่านการลบมาแล้วนี่นะฮะเป็นรอยแบบ Battle Damage กับง้าวที่ ไม่มีรอย Battle นะครับเป็นง้าวเหมือนกันเหมือนของตัวหนุ่ม อันนี้ง้าวยาวเท่ากันครับ 40% เหมือนกัน ปุ๊บใส่เข้าไป ยังคงแน่นเหมือนเดิมนะครับผมก็ยังเสียวสีถลอกเหมือนเดิม โอเค แน่นดี นะครับเราก็จะได้ Edward Newgate ร่าง ตอนช่วงแก่1ใน4จักรพรรดินะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรีวิวอย่างเต็มตัวไปพร้อมๆกันเลย เป็นยังไงบ้างกับการรีวิว Edward Newgate นะครับตอนร่าง1ใน4จักรพรรดิความสูง วัดให้ดู นี่ ไม้บรรทัดผมยาว 45 เซนได้ตัวนี้ 34 โดยประมาณเท่ากันเลย 34 เท่ากันคือสเกล2ตัวนี้เท่ากันเลยครับต่างกันแค่สีแล้วก็ part ที่ให้มานะครับ body เหมือนกันครับต่างกันแค่สีอย่างที่เห็นอย่างที่บอกนี่เลยตามที่เห็นเลยนะครับ ก็ Pop Edward Newgate ทั้ง2ตัวก็ได้รีวิวกันไปแล้วนะครับและผมเหวินคนชอยนะครับขอลากันไปก่อนกับเทปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็ มีอะไรก็คุยกันได้นะครับขอฝากไลค์และแชร์ให้channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ ดูให้ด้วยติดปะ ติดปะ กดยัง
ตกใหม่